Kia Sorento ดีเซล 2.2 สมรรถนะดีเกาะถนนเยี่ยม ประหยัดน้ำมันสุดๆ Kia Sorento คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2,200 ซีซี ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ พวงมาลัยหุ้มหนัง 4 ก้าน พร้อมระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control หน้าจอระบบสัมผัสพร้อมระบบนำทาง Navigator เบาะหนังแท้สีครีม เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง เบาะแถวหลังพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ Eco Mode กล้องมองหลังขณะถอยจอด อัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ย 16-17 กิโลเมตรต่อลิตร เมื่อใช้งานนอกเมือง รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิส รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ